สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงหลายๆท่านเลยที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ โอ้ยังไงยังไงเกี่ยวอะไรกับสถานการณ์เนื้อหมูของประเทศไทยเราหรือเปล่า เขาแซวกันนะ เขาแซวกันก็คือสืบเนื่องมาจากนี่ละค่ะ นะ ก็แฟนๆชาวจีนนะคะ เขาก็ไป นะ ไปเจอมาก็เป็นคลิปตอนที่พิธีกรผู้ชาย TVB คนเนี้ย ไป น่าจะไปเยี่ยมชมร้านของน้องชายของน้องหลิง คองชาชิวใช่ไหม หลายคนถามว่ายังเปิดอยู่ไหมร้านนี้ อันนี้ความเห็นพี่สาวจีนนะ แบ่งออกเป็นสองฝ่าย บางฝ่ายก็ว่าปิดไปตั้งแต่สถานการณ์โควิดแล้ว บางคนก็บอกว่ากลับมาเปิดใหม่อีกครั้งแล้วจ้า อันนี้เอก็ไม่รู้นะว่าสรุปมันยังไงกันแน่ ใครรู้ก็มาบอกกันได้นะ แต่เอเคยเห็นมาผ่านแล้วมีแฟนคลับเนี่ยมาเขียนว่าน้องชายของพี่หลิงเปิดร้านขายอยู่ที่คลองชาชิว บางคนก็บอกเปิดอยู่ที่ญี่ปุ่น บางคนก็บอกเปิดที่ไทย ก็เลยเป็นอะไรที่กำกวมมาก เพราะว่าพี่หลิงแกก็ออกแนวพูดน้อยต่อยหนักเนอะ เราก็ไม่อยากจะใช้ในสถานการณ์นี้แล้วไปโปรโมทร้านน้องชายกิจการครอบครัว พี่หลิงเขาก็ไม่รู้ลืมหรือว่าก็ไม่ต้องอ่ะ ก็สงสัยไม่รู้น้องชายก็เป็น introvert ได้เปล่า ก็แบบไปอย่างนี้เรื่อยๆ บางเสียงก็บอกตอนนี้ เปิดร้านอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักร อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสรุปยังไงอะไรไม่มีใครรู้ คืออาจจะมีคนรู้แหละ แต่เอไม่รู้แน่ชัด เพราะว่ามันหลายเสียงเหลือเกินนะ ก็ถ้าใครรู้ก็มาช่วยโปรโมทกันหน่อย แต่คิดว่าร้านน้องเขาน่าจะขายดีอยู่แล้วแหละ มาดูความเห็นพี่สาวจีนกันหน่อย หลายคนบอกว่า พี่หลิงอ่ะ หน้าได้พ่อ ส่วนน้องชายอ่ะหน้าได้แม่อ่ะ อันนี้เอมองแล้วก็ดู ใช่ใช่ พี่หลิงช่วงตากับช่วงคิ้วจะเหมือนคุณพ่อ แต่ น้องชายอ่ะ โครงหน้าจะเหมือนคุณแม่ ก็ใช่นะ เขาบอกอันนี้มันตรงสเต็ปของชาวจีนเลยจ้า ว่าลูกสาวจะหน้าเหมือนพ่อ ลูกผู้ชายจะหน้าเหมือนแม่ เขาบอกไม่เห็นเป็นเลย น้องออมยังหน้าเหมือนแม่เลย อ้าว เขาบอกน้องออมไม่เหมือนกับพี่หลิง พี่หลิงอ่ะเป็นทายาทรุ่นที่2 คือตามสไตล์คนจีนนะ เวลาเขานับ คนจีนที่มาอยู่ในไทยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกกันว่า เธอเป็นรุ่น2หรือรุ่น3 รุ่นแรกเนี่ยเขาจะให้สำหรับชาวจีนโพ้นทะเลที่มาอยู่ไทย นะอย่างรุ่นเสื่อผืนหมอนใบนั่นน่ะเขาจะเรียกว่ารุ่นแรกแต่บางคนถ้ามาทีหลังก็คือคนรุ่นไหนอะรุ่นแรกก็คือมาเมืองไทยก็เรียกว่ารุ่นแรกเขาบอกอย่างของพี่หลิงอะพ่อแม่มาเมืองย้ายมาอยู่เมืองไทยเป็นรุ่นแรกใช่ป่ะพี่หลิงไปเกิดฮ่องกงแต่ว่ามาโตที่ไทยพี่หลิงเลยเป็นรุ่นที่สองก็นับกันอย่างนี้อะค่ะรุ่นหนึ่งรุ่นสองแต่เขาบอกในขณะที่ครอบครัวน้องออมอะเป็นรุ่นที่สามหรือรุ่นที่สี่ เพราะว่าเขาบอกว่า ย่าของน้องออมเขาพูดทำนองว่าอันนี้เอถูกผิดไม่รู้นะแต่ฟังจากพี่สาวจีนข้อมูลบอกเหมือนพ่อของน้องออมกับแม่ก้อยอ่ะพ่อของน้องออมกับแม่ก้อยก็คือเหมือนแบบเป็นลูกผสมไทยจีนมาแล้วอ่ะก็เลยเป็นครึ่งกับครึ่งมาอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าแม่ก้อยเนี่ยเป็นลูกครึ่งประมาณว่าไทยจีนแต่พ่อเนี่ยจีนเต็มแล้วมาผสมกันแล้วน้องออมเลยได้เลือดจีนมาเศษ3/4อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหละเอียดชิบเป่งเลยอ่ะนี่รู้ขนาดไปที่ว่าบ้านน้องออมนี่คือคุณย่าเนี่ยเป็นคนฝูเจี้ยนเลยนะ เอาสิรู้กันไหมอ่ะว่าอาจจะรู้กันมาถ้าใครฟังสัมภาษณ์น้องออมบ่อยๆก็คงจะรู้เนอะ ย่าน้องออมเป็นคนฝูเจี้ยนนะเว้ย ก็ไม่รู้เราก็เก็บข้อมูลไปนะใครรู้ก็มาบอกหน่อย เขาเลยบอกน้องออมก็เลยมีเชื้อจีนนะเศษ3/4นะ ประมาณนั้นประมาณนั้นโอ้ยก็เนี่ยแหละค่ะคนจีนเขาจะชอบมากเลยนะไอ้เรื่องราวที่ว่าเธอมีเลือดจีนกี่เปอร์เซ็นต์เธอมีเลือดจีนครึ่งนึงหรือว่าเธอจีนล้วนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอะไรอย่างนี้บอกดูผิวของน้องชายหลิงหลิงดูผิวคล้ำเนาะอ๋อแดดเมืองไทยมันแรงอ่ะนะเธออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นอย่างนี้หลายคนยังไม่ลืมค่ะถ้าใครเคยดูคลิปนะมีอยู่คลิปหนึ่งก็เนี่ยแหละค่ะเอารูปน้องชายของพี่หลิงขึ้นมาแล้วล่ะแต่คลิปนั้นเขาจะบอกทำนองว่า เหมือนจะจีบพี่หลิงอ่ะเขาบอกจีบพี่หลิงว่างานยากแล้วการที่จะกำจัดน้องออมคิวศูนย์ออกไปอ่ะยากยิ่งกว่าเขาพูดนี้นะ การที่จะจีบพี่หลิงติดเนี่ยว่างานยากแล้ว การจะกำจัดคิวศูนย์น้องออมออกไปเนี่ยยากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นฉันเปลี่ยนแผนละ เป้าหมายฉันอยู่ตรงหน้าก็คือน้องชายพี่หลิงนี่แหละ ฉันจะเสียสละสมัครเป็นน้องสะใภ้พี่หลิงเอง ในฐานะว่าที่น้องสะใภ้พี่หลิงยังไงยังไงฉันก็ต้องได้ความสนิทสนมดั่งเครือญาติกับพี่หลิงแน่นอนหลายคนบอกเธอเดินทางลัดเหรอใช่ฉันเดินทางนี้แหละ ว่าไม่น่าเอามาเป่าประกาศตรงนี้เลยเดี๋ยวคนทำตามรู้แผนนี้เยอะแล้วก็หัวเราะกันนะคะ คือเขาออกแนวเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยหลายคนถึงขั้นเล่นมุกว่า ขายก๋วยเตี๋ยวหมูเหรอหรือขายข้าวหมูแดง นะถ้าเอดูตามรูปก็มีขายคล้ายๆเนื้อหมูฮ่องกงอย่างนั้นด้วยใช่ไหมแบบเขาเรียกอะไรนะหมูย่างสไตล์ฮ่องกงอย่างนั้นอะ คือสูตรฮ่องกงนะถ้าสูตรฮ่องกงจริงๆนะ อร่อยค่ะอร่อยแน่นอนไม่ว่าจะอะไรเพราะว่าคนฮ่องกงคนกวางตุ้งเขามีฝีมือทางด้านการทำอาหารอยู่แล้ว ฮ่องกงเนี่ย ไปร้านแบบสตรีทฟู้ดธรรมดาก็อร่อยเอาจริงนะเดี๋ยวนี้เอไปเยาวราชไม่ใช่ว่าอร่อยนะสมัยเด็กๆอ่ะเยาวราชเนี่ยคนรุ่นแบบรุ่นคนจีนจริงๆอ่ะมาทำแต่ตอนนี้เอไปอ่ะเหมือน เอเคยไปแล้วแบบไปเจอร้านที่ไม่ใช่คนจีนทำจริงๆอ่ะเป็นคนพม่าบ้างอ่ะแต่มาขายอยู่ตรงเยาวราชหรือไม่ก็เป็น คล้ายๆเคยเป็นคนงานของร้านคนจีนเชื้อสายจีนมาก่อนแล้วตอนหลังแบบ ก็มาเปิดร้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเหมือนความรู้ที่ได้ลักลอบเรียนรู้มาจากเจ้านายเก่าคนจีนแล้วมันทำแล้วมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่ใช่ฝีมือคนจีนอ่ะ มันยังไงไม่รู้อ่ะยิ่งถ้าทำจากพม่านะโอ้โหแป้งอย่างเยอะอ่ะก็คือเอคิดว่าตอนนี้เยาวราชหมดเสน่ห์เรื่องของกินไปเยอะนะคราวเนี้ยเท่าที่อยู่นะเท่าที่รู้ก็คือ ความอร่อยของเสน่ห์รสชาติชาวจีนน่ะมันกระจายออกไปทางฝั่งธนอะไรบ้างแล้วนะถ้าใครอยู่กรุงเทพก็คือนะฝั่งธนหรือว่ากระจายออกนอกทั่วกรุงไปแล้วก็คือ หลายๆคนจีนที่เคยมาจากโพ้นทะเลตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าก็ย้ายออกจากทางเยาวราชแล้วล่ะเพราะเยาวราชแบบ ที่ทรัพย์สินบ้างล่ะต้องคืนแล้วนะต้องคืนรัฐบาลเขาแล้ว เพราะว่าทางที่ทรัพย์สินเขาก็ยึดคืนจะไปสร้างอย่างอื่นอะไรของทางการก็ต้องย้ายอพยพออกมาอยู่บริเวณรอบๆกรุงเทพโดยรอบแล้วเพราะฉะนั้นถ้ายังเปิดร้านอาหารอยู่รสชาติอย่างนั้นมันจะติดมาอยู่ตรงกรุงเทพรอบนอกแล้วก็กระจายกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้กินฝีมือคนจีนรุ่นนั้นน่ะรุ่นเยาวราชของแท้หาน้อยแล้วค่ะบางร้านหลายๆร้านเลยตอนนี้ก็เป็นร้านของชาวจีนแผ่นดินใหญ่ นะรสชาติมันไม่เหมือนของคนแต้จิ๋วอ่ะก็บอกก่อนว่าคนเยาวราชแต่ก่อนเป็นคนแต้จิ๋วซะเยอะเนอะคนแต้จิ๋วก็ทำอาหารอร่อย คนฮ่องกงคนกวางตุ้งสไตล์ฮ่องกงสไตล์กวางตุ้งพวกนี้กับข้าวเขาโอ้โหอย่าให้พูดค่ะอร่อยทุกอย่างเนี่ยแสดงว่าน้องพี่หลิงคงได้สูตรเด็ดมาจากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามาจากฮ่องกงเลยใช่ไหม ถ้ายังเปิดอยู่ก็อยากจะรู้นะว่าอยู่ตรงไหนก็อยากจะไปชิมเหมือนกันนะ มีคนนึงบอกว่าฉันว่าถ้าตอนนี้ยังเปิดร้านอยู่ไม่น่าขายดีนะเขาอาจจะเคยทำธุรกิจที่เมืองไทยคนจีนคนนี้เรารู้ว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีแล้วร้านอาหารปิดไปเยอะ หลายคนบอกว่าเธอแต่ในขณะที่หลายคนก็ยังบอกว่าเธอถ้าร้านน้องพี่หลิงยังเปิดอยู่ฉันว่าขายไม่ทันว่ะสถานการณ์หมูในกรุงเทพต้องขาดตลาดแน่นอนแล้วทำยังไงอ่ะก็คงจะต้องสั่งมาจากจีนละเธอแล้วก็หัวเราะกันก็คือเขาแซวในทำนองที่ว่าถ้าใครรู้นะว่าเป็นร้านของน้องชายพี่หลิงนะ คงจะตามไปถล่มอ่ะตามไปแบบ มันต้องมีสักวันแหละที่ฉันได้เห็นพี่หลิงพี่หลิงยังไงก็ต้องแบบมาดูน้องบ้างถ้าช่วงงานซาแล้วเพราะว่าล่าสุดพี่หลิงวันนั้นที่ไป ไปอยู่ตึกมาลีนนท์ล่าสุดที่ให้สัมภาษณ์ก็มีบางช่วงบางตอนที่พี่หลิงบอกว่า เริ่ม ก็รู้สึกว่าชินแล้วในเรื่องของความ introvert แต่ต้องมาเจอ งานเข้าตลอดอะแล้วงานเป็นงานที่พบปะผู้คนตลอดแล้วพี่หลิงก็เริ่มบอกว่าชินแล้วแต่ในท้ายที่สุดถ้ามีเวลาจริงๆก็อยากจะ ตัวเองอะให้มีเวลามากกว่านี้เหมือนกันแต่ว่าแน่นอนค่ะพี่หลิงยังบอกว่าแต่ตอนนี้แน่นอนว่ายังไงเรื่องงานอะไรมันต้องมาก่อนอยู่แล้วอะพี่หลิงเลือกงานอะความ introvert เก็บไว้จะอยากอยู่คนเดียวยังไงก็เก็บไว้ข้างหลังช่วงนี้นะต้องบอกก่อน น้ำขึ้นให้รีบตักทุกอาชีพโดยเฉพาะอาชีพดารานักแสดงวันก่อนใครเห็นข่าวบ้างแล้วคะเอไปเจอข่าวคุณชายชาตโยดมอะ ขนาดว่าคุณชายดังสักขนาดนั้นจากทั้งเรื่องสืบสันดานจากเรื่องมาตาลดาคุณชายนะ อยู่ดีก็ดังเปรี้ยงขึ้นมาได้รับรางวัลตามเวทีโน้นเวทีนี้ใช่ป่ะแต่คุณชายบอกว่าอยู่ดีๆงานมันก็เงียบกริบไปเลยอะโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ก็คุณชายบอกว่าเมื่อปีที่แล้วก็คือละครหรือภาพยนตร์พวกนี้มันจะถ่ายแล้วค่อยออกมาฉายที่ปีนี้ใช่ป่ะแสดงว่าถ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วคุณชายมี 7-8 เรื่องอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วอยู่ดีๆงานมันก็เงียบ ค่อยๆเงียบค่อยๆเงียบจนล่าสุดก็คือเงียบกริบเลยอ่ะ ก็เขาถึงได้บอกว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ขาลงของวงการบันเทิงเมืองไทยนะ โดยเฉพาะวงการละครอ่ะ มันโดนตีหลายอย่างค่ะทั้ง Netflix ก็ส่วนหนึ่งนะโดยส่วนตัวมองว่า Netflix ช่วงหนึ่งช่วงโควิดก็พีคแต่ช่วงนี้ก็เริ่มลงเหมือนกันก็ยังทรงๆนะยังไม่ถึงกับลงแต่ละครพวกของช่อง3ช่อง7นะแม้กระทั่งช่องวันเอว่ายอดลดช่องวันนี่ยังพอไปได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนจีนเขายังดูอยู่อย่างเรื่องทองประกายแสดเนี่ยเป็นอะไรที่คนจีนยังติดตามหนึ่งเพราะชอบใบเฟิร์นใบเฟิร์นไปสร้างชื่อเสียงที่ประเทศจีนคนจีนรู้จักตั้งแต่เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักใช่ไหมจากกับคุณมาริโอตอนนั้นน่ะก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ก็คือรู้จักน้องใบเฟิร์นแล้วเขาอย่างที่บอกค่ะแฟนจีนรักใครคือรักเหนียวแน่นถ้าคุณไม่มีข่าวเสียหายนะเขารักคุณเขาสนับสนุนผลงานคุณจนตอนนี้ก็ยังมาดูทองประกายแสด แล้วมันเป็นเรื่องทองประกายแสดเนื้อเรื่องมันเป็นอะไรที่คนจีนเขาไม่เคยดูเขาไม่เคยเห็นอยู่ในซีรีส์ของเขาว่าไม่มีอย่างเงี้ยมันแปลกใหม่ดีเขาก็ดูนะ ก็ยังมีช่องวันอะที่ยังพอทรงๆไปได้อยู่บ้างแต่เอคิดว่าคล้ายๆว่าเรตติ้งอะลดลงแน่นอนก็คือ ตอนนี้หรอเขาหันไปไหนกันหรอความบันเทิงหลากหลายค่ะมีให้เลือก นะมีให้เลือก YouTube นี่ก็ลดลงนะเพราะว่ามาโดน TT แย่ง หลายคนคนรุ่นใหม่ไปสิงสถิตอยู่ที่ TT แล้วค่ะ ชอบดูการแข่งขัน บางคนก็ชอบดาวทีทีคนนี้ก็ติดตาม ตอนนี้มันจะเกิด gap ของช่องว่างระหว่างวัยระหว่างช่วงหลายๆ gen อย่างเช่น Gen X Gen Y Gen Z อะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนนะมันถูกจำกัดด้วยฟรีทีวี3579มันก็มีอยู่แค่นี้ดารามันก็มีอยู่อย่างเงี้ยมันก็คุยกันรู้เรื่องใช่ปะแต่ตอนนี้เนื่องมาจากมันมีหลายแพลตฟอร์มมาก อย่างรุ่นลูกหรือว่ารุ่นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะพูดไปถึงไอดอลทีทีแล้วเขาจะไม่มาพูดเรื่องดารายุค 90 แล้วเขาไม่รู้จัก แล้วก็ถ้านอกยกเว้นเสียแต่ว่าเขาสนใจเขาก็จะรู้จัก แต่ส่วนมากโดยทั่วไปเขาก็พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงคือมันเป็นเรื่องของรสนิยมที่หลากหลาย แล้วแต่คุณจะเสพ มันเป็นอย่างนี้แหละแล้วยังไงนะเขาเรียกว่า อาชีพนักแสดงเมืองไทยมันจะไปอยู่รอดได้ยังไงอ่ะแล้วยิ่งถ้าคุณทำผลงานแบบ มาเนื้อเรื่องเดิมๆไม่มีอะไรแปลกใหม่ ไม่สร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมจะเทอ่ะเพราะมันมีหลาย choice ให้เลือกดูเลยอ่ะ นะเดี๋ยวนี้ เยาวชนรุ่นใหม่เองเขาก็ไม่ได้อยากจะเสพผลงานคนไทยเท่าไหร่ เขาไปเสพของเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีอินเทอร์เน็ตพอมีอินเทอร์เน็ตมี สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนโลกไปในบัดดลเลยอะค่ะก็ต้องนะทำใจขนาดคุณชายยังมาขายเบเกอรี่แล้วอะ ร่วมกับคุณวิกกี้อะแฟนอะโอ้ก็จริงๆคุณวิกกี้ทำอยู่คุณชายตอนแรกไม่สนไม่สนไม่เอาไม่เอาแต่เนื่องจากมันว่างแล้วอะ แฟนชวนก็เลยมาทำก็มาทำก็ลองทำดูทำเป็นรายการนู่นนี่นั่นจะเห็นได้ว่าดาราหลายหลายคนหันมาเล่นทีทีแล้ว จริงๆถ้าใครเล่นทีทีก็จะรู้ว่า ล่าสุดก็คือคุณไมค์ก็ลงมาเล่นในแพลตฟอร์มนี้ด้วยเพราะว่าคุณไมค์มีชื่อเสียงทางเมืองจีนอยู่แล้วใช่ไหมเพราะทีทีเป็นช่องทางหาเงินที่ง่ายมากมีคนมาส่งของขวัญให้ส่ง gift ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ให้เอมองไปมองมาเนี่ยเอว่า พี่หลิงกับน้องออมถ้ายังช่วง peak ไม่ต้องมาเล่นทีทีหรอกค่ะทีทีเหมือน มันชักจะ dark dark แล้วอะถ้าใครรู้ก็รู้นะเดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากจะฟังเรื่องนี้เดี๋ยวเอจะมาพูดใน คลิปต่อไปถ้ามีโอกาสมันเริ่มจะ dark dark แล้วเพราะฉะนั้นน้องหลิงน้องออมไม่ต้องมายุ่งแล้วคือช่อง3เนื่องจากไม่รู้ว่าทันหรือไม่ทันอ่ะอาจจะด้วยความที่เป็นองค์กรใหญ่อาจจะต้วมเตี้ยมช้านิดนึงก็เลยยังไม่ได้กระโดดเข้ามาวงการทีทีนะแล้วซึ่งมันความต้วมเตี้ยมนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีไหมเป็นผลดี เพราะว่าทีทีชักจะ dark dark เทาๆ มันจะไปเกี่ยวโยงกับองค์กรฟอกเงินอะไรแล้วอะเพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งแล้วอย่ามายุ่งแล้วจะเล่นขำๆมาได้เหมือนที่คุณดิวเพิ่งจะมาหัดเล่นอ่ะเล่นขำๆมาได้ เหมือนคุณดิวก็สนใจนะทีทีชักจะลงมาเล่นเมื่อประมาณไม่ถึงสัปดาห์นี้ แต่เอมองว่าอย่าเพิ่งเอามาลงแบบ ที่เอเคยแนะนำเอ้ยมา PK ได้ gift ตั้งเยอะแต่อย่าแล้วค่ะมันเหมือนเป็นการฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครรู้ใครสนใจนะพิมพ์มาเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปถัดๆไปถ้ามีโอกาสนะอ่ะกลับมาเรื่องน้องชายพี่หลิงก่อนใครรู้ก็มาบอกกันได้นะว่ายังไงยังไงกันในแน่น้องเขายังเปิดร้านกันอยู่หรือเปล่าแล้วเปิดร้านอยู่ที่ไหน พี่สาวจีนเตรียมจะไปถล่มรับเลยค่ะเตรียมรับแรงกระแทกจากพี่สาวจีนให้ดีๆค่ะอย่าให้รู้นะว่าอยู่ไหน ไม่ต้องกลัวนะคะเขาจะไปลองชิมฝีมือ ก็นะยังไม่ต้องกลัวไปก่อนค่ะนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ขำๆนะ ก็เอาเป็นว่าเราก็รู้จักพี่หลิงเข้าไปอีกนิดหลายคนมาหาว่าขุดหรืออะไรก็อย่าคิดว่าอย่างนั้นเลยนะบางทีเอาเทปเก่าๆที่พี่หลิงเคยให้ไปสัมภาษณ์รายการมารายการที่เก่าๆเราก็มาย้อนดูคือเราอ่ะเป็น FC ใช่ป่ะบางทีเมื่อเราตกหลุมรัก ดาราท่านไหนศิลปินท่านไหนเราก็อยากจะรู้ว่า ในอดีตอ่ะนักแสดงของเราเขาให้สัมภาษณ์ยังไงว่าไงบ้างนะแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะแนวความคิดมันอยากรู้อ่ะ ระหว่างก่อนดังกับดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ไปทุก อิริยาบถของศิลปินที่เราชื่นชอบไม่ได้ว่าจะมาขุดมาเขิดอะไรหรอก นะมันอยากเรียนรู้น้องเขามากกว่าว่าน้องเขาเป็นยังไงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรารักใครคนใดคนหนึ่งแล้วเราก็อยากจะรู้ไปถึงว่า ยังไงนะพื้นฐานชีวิตเขาเป็นยังไงนะเขาโตมาแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาขุดมาอะไรนะอย่าใช้คำว่าขุดเลยเนาะ นะก็เรียกได้ว่า อยากจะรู้อะอยากจะรู้ไปซะทุกเรื่องของพี่หลิงนะแต่ก็ไม่ได้ว่าจะไปก้าวก่ายส่วนตัวอะไรพี่หลิงนะเอาเท่าที่แบบมันเคยออกอากาศอะไรแต่แบบจะไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แอบสะกดรอยตาม stalker อะไรอย่างนั้นก็ไม่ใช่ไม่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่มันเผยแพร่ public อยู่แล้วสาธารณะอยู่แล้วอะแล้วก็มา rerun กันว่างั้นเถอะ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้หรือว่าใครมีข้อมูลอะไรจะมาแชร์กันนะสนุกสนุกขำๆอย่าซีเรียสเนาะก็มาแสดงกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปหน้ามาคอยติดตามรับชมค่ะว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรขอบพระคุณที่รับชมนะคะ